มีทากเนื้อใดให้เนาะ หนูใหญ่เนาะโคตรใหญ่เลย โคตรน้องจับแล้วย่านบ่ได้เนาะก็เลยเอาพาฟาด มันมาซอกกินอาหารเนาะทุกคนเห็นบ่เนาะเนาะเนาะ
ปูดำเนาะทุกคนผักขมพะเนาะทุกคนเปียมักเนาะ
สบายดีไอ้อือน้องเมื่อทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีเปียสาวอาคาผู้ดอยมื้อนี้เปียจิพาทุกคนมาไต่ปูเนาะทุกคนอ่าเป็นแนวใดแล้วให้กำลังใจเปียเด้อเพื่อ ว่าให้เปียได้ปูหลายๆเนาะทุกคนจะมาไต่ปูนี้หุยน้อยๆแล้วก็ปลาใหญ่ๆเนาะทุกคน เฮาไปไต่นำกันเลยเนาะทุกคนว่ามีปูบ่เนาะมีปูหลายหรือน้อยเนาะเพราะว่าเปียก็บ่ได้มาไต่อยู่พี่จักเทื่อเนาะทุกคน ครั้งนี้เป็นครั้งทำอิฐเลยเนาะ ทุกคน นี่เห็นปูแล้วเนาะทุกคน มันมาซอกกินอาหารเนาะทุกคนเห็นบ่เนาะเนาะเนาะ เออ นี่ทุกคนเนาะ ปูแล้วเนาะ เปียจิจับใส่ถุงสีแดงนี่เนาะทุกคน ไม่ใช่เหรอ นี่แต่คนมา ก็ไปหาที่ ทุกคนมีคนก็มีตัวหนึ่งเนาะ อันนี้เลยเนาะทุกคน โอ้มันเข้าไปแล้ว จับไปได้เลย จับไปได้แล้วเนาะทุกคน มันเข้าไปแล้ว ที่วันให้ดูตัวนึง ที่วันไหลนะ ตายขึ้นมา โอ้ คือว่าออกมาในนี่เนาะ มาซอกกิน ออกมาเป็นน้อยเดียว ปูน้อย ทุกคนเนาะควบความไหลเนาะบ่แน่ใจว่าอยู่กองที่เห็นหรือบ่เนาะทุกคน ควบไหลแค่ไหลว่าเนาะ เต็มเลยเนาะทุกคน โอ้มีกบเนาะ ก็เนาะจับแล้วย่านบ่ได้เนาะก็เลยเอาผ้าฟาดเอาเนาะทุกคน อยู่ลมนี่นะ ทุกคนมีปูแล้วเนาะทุกคน เห็นปูบ่เนาะทุกคน โอ้มันเลิกก็ น้ำมันนี่น่ะ ที่เก่งไหมคะ ว่าบ่ได้ มันมีมากอันนี้แล้วก็ มีขี้ตมอยู่กอง มีก็ท่าหลายจ้ะ ทุกคนเนาะคือแต่มีทากเนาะใดฮู้เนาะ คันๆอยู่ โอ้มด มันย่านเนาะทุกคน ห้วยก็น้อยแด้แล้วก็มีทากเนาะทุกคน เปียจิเอาโซงนั้นขึ้นเลยยาน ยันทักขึ้นแล้วบ่เห็นเนาะ ย้อนย่านฮู้เนาะคือแต่คันๆๆๆเนาะ โอ้ย ทุกคน ฟันแท้ฟันว่าจนมุนหมดเลย คอนี่เนาะตัดเลยเนาะทุกคน หนูใหญ่เนาะโคตรใหญ่เลย โอ้ นี่นี่ ทุกคนเนาะอยู่ไหนนี่มีปูใหญ่เนาะ โอ้มันยักเข้าไปแล้ว ยักเข้าไปแล้ว อยู่น้ำขี้เหงื่อเนาะ อยู่น้ำขี้เหงื่อเนาะทุกคนก็เลย บ่เห็นเนาะ โอ้ตัวนี้มันเข้าแล้ว ก็ได้แล้วเนาะทุกคน มีสองตัวน้ำกันเนาะ แต่ก็ จักตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งเข้าไปแล้วเนาะ เข้าไปแล้ว เกือบบ่เห็นมันเนาะ มันสีดำ เกือบ เมื่อกี้มันงับเข้าไป บ่เห็นกบเลยคือจะมันงับเข้าไป มันเข้าไปบ่เห็น เอ้ยเอ้ย จกเข้าไป ทำหูมันอีก โอ้ยเนาะ ได้ คิดว่าบ่ได้ ได้มีปูน้อยอีก แต่มันเอายากเลยทุกคนโอ้ ยังเข้าไปนะ ทุกคนเนาะเกือบเหยียบมันเนาะเกือบบ่เห็นเนาะ นี่ โอ้ นอนหลับ <laughs> จี้จี้ก็บ่หนี แม่งอันนี้ลายแท้ อ้ายตุกขั้วไผ่ ทุกคนตอนนี้เปียมาฮอดบอนพักผ่อนแล้วเนาะก็คือตูบอยู่ไห้นี่เนาะทุกคนมื้อนี้กะว่าจิไปไต่ปูไปตอนหกโมงเนาะหกโมงไปฮอดอยู่พุ่นก็ไปฮอดอยู่ห้วยหั้นก็เจ็ดโมงคิดว่าประมาณเก้าโมงสิบโมงจิมาฮอดอยู่ตูบเนาะแต่ก็ พอดีว่าฟ้าฮ้องฟ้าเหลืองเนาะว่าฝนจิตก ก็เลยว่าได้กลับมาไวเนาะตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งซื่อๆทุกคน ได้ไต่แต่น้อยเดียวหนึ่งเนาะทุกคน เฮาจิมาเบิ่งว่าได้จักโตเนาะได้หยังแด่เนาะสิทอให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ เพราะว่าได้ไตแต่น้อยเดียวหนึ่งเนาะทุกคน อันนี้ถุงปูค่ะนะถุงสีแดงค่ะนะเดี๋ยวเปียจิทอให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อ
ปูดำเนาะทุกคน ปูอันนี้แซ่บเนาะ แน่มื้อนี้ได้ส่ำนี้เนาะปูเนาะทุกคน คันว่าได้ไต่โดนนี่ก็สิได้อยู่เนาะก็มีอยู่เนาะบ่หลายก็มีน้อยหนึ่งเนาะแต่ก็ได้ไต่แต่น้อยเดียวเนาะพอดีไปฮอดอยู่ห้วยแล้วก็สิไต่ขึ้นมาเบิดหนึ่งแล้วฟ้าฮ้องเนาะก็เลยว่าย้านเนาะก็เลยมาก่อนทุกคนได้แต่ส่ำนี้เนาะ มื้อหน้าสิไปไต่ใหม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนฟ้าแดดเนาะทุกคน มื้อนี้ฟ้าบ่เป็นใจเนาะ <laughs> โอ้ยังมีอีกตัวน้อย ยังมีอีกตัวน้อย แล้วก็ หนูเนาะที่เปียทับได้เนาะทุกคน จิปิ้งตัวนี้เนาะ ทับ จนขาดเลยเนาะคนยานบ่ได้ก็เลยฟาดแหงเนาะ จิปิ้งตัวนี้มากินเนาะเพราะว่ายังบ่ได้กินข้าวเทื่อเนาะกินแบบง่ายๆเนาะทุกคนมื้อนี้มีแต่ อ่ารายการที่หนึ่งก็คือจีจีปูเนาะ กับแจ่วเนาะกะละแล้วก็อ่ารายการที่สองก็คือว่าจิปิ้งหนูตัวนี้เนาะ กับ จีอ่า จีเผาอันน่ะผักผักขมน้อยหนึ่งเนาะแล้วก็จิกินแนวนี้แล้วก็นอนพักผ่อนเลยทุกคน นี่ทุกคนอันสุดท้ายที่เปียได้มาก็คือ กบกับเขียดเนาะทุกคน นี่เขียดตัวน้อยเนาะอันนี้ตัวใหญ่เนาะทุกคน อันนี้ก็กบเนาะ อันนี้แต่ละชนิดต่างกันเนาะ อันนี้เอิ้นว่าหาพาไปชื่อเนาะตัวนี้เอิ้นว่า หาพาเนอซาเนาะทุกคน ต่างกันเนาะแต่ก็ภาษาเรานี่เปียบ่ฮู้ว่ามันกบอีหยังเนาะก็เลยเอิ้นตัวรวมว่ามันตัวกบเนาะทุกคน <laughs> พอพออิ่มอยู่เนาะคาบหนึ่งเนาะทุกคน เอาบัดนี้เปียจิเริ่ม จิเริ่มแต่งกินแล้วเนาะทุกคนก็ ทุกคนเนาะบ่แม่นว่าจิยัดทำทำลายอันน่ะ สัตว์เนาะแต่ก็มันเป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติเนาะ เฮาบ่กินก็บ่มีหยังกินเนาะก็เลยจำเป็นต้องหากินเนาะทุกคน
ไม่ทูใส่ให้ดู เห็นแต่เบื้องเดียว
ทุกคนตอนนี้ก็ได้แต่งหมดแล้วเนาะ อันนี้ปิ้งหนูเนาะ ปิ้งหนูเนาะทุกคน หากก็ได้ปิ้งเนาะ ยังบ่สุกเทื่อ ตัวนี้ผักขมหั้นนะทุกคน เปียมักเนาะ และตัวนี้ก็คือหมก อ่า เขียดกับกบเนาะทุกคน กำลังหมกอยู่ ทุกคน ตอนนี้ก็สุกแล้วเนาะทุกคน เรากินข้าวกัน สิบโมงย่างแล้วเนาะ ก่อนสิสุก โคตรหอมเลยเนาะ อันนี้เนาะ อันนี้หมก โอ้ มีน้ำ เปียใส่น้ำเนาะ อันนี้มันกบกับเขียดเนาะทุกคน ปิ้งหนูเนาะทุกคน น่าแซ่บ น่าแซ่บเลยเหลืองนะ โอ้ โอ้ น้ำล้นหมดแล้วติอืม แซ่บเนาะทุกคน แซ่บหลายเนาะ ขอบใจทุกคนเด้อที่ได้เบิ่งคลิปนี้เนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เปียได้เด้อ เพื่อให้กำลังใจเปียในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคน ขอบใจหลายๆเด้อทุกคน บ๊ายบาย